เมนูสามัญประจำบ้าน EP ที่ 108,009 มาแล้วจ้า
ไปทำกันเลย
เปิดฝาซึ้งออก ไอหวนหวนควนถวยถวย แม่ยายหมานกำลังนึ่งน้องลูกหมี่ แล้วก็ยังอุ่นนึ่งน้องนิลที่เหลืออยู่เขิงโต แล้วก็ปลาทูหมักหนึ่งตัวถ้วน เมนูชาวแถบตะวันออกเฉียงเหนืออีสานบ้านเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกยาย บ่ป่นกับซุป บ่ซุปกับป่นนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ถึงแม้ว่าสิเป็นเมนูซ้ำๆเดิมๆ แต่ก็บ่เคยเบื่อดีเนาะยายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีน้องนิลนึ่งที่แม่ยายหมานอุ่นไว้นั่นแหละยาย แล้วเอามาใบลงครกแล้วก็มาตำให้มันแหลก เทินสากกะเบือตำบึบบับบึบบับ มาเลยปึ๊บปับมาละปับแปบ มาลงโปงเปงโปงเลงโปงเลง ปีนไปปีนมาให้มันแหลก จนว่าสิ้นปลานิลฟูองโลงองโลง หมู่เจ้าใส่ข่อยพากย์วิธีการทำให้ฟังอยู่ติยาย แม่ยายหมานเลยเฮ็ดซุมื้อ จนว่าท่องจำได้ขึ้นใจ สาดผงชูลงไปจักเอาเจาะหนึ่งตามสไตล์แม่ยายหมาน ถ้าบ่พากย์ให้ฟังก็จะมีคนถามหาผงชูอีกล่ะเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าคนดูไม่ท้อคนพากย์ก็ไม่แท้กันแล้วกันเด้อยายเด้อ วันนี้แม่ยายหมานไม่ได้ต้มน้ำปลาแดก ก็เลยจะใส่น้ำต้มสุกลงไป ตำยกยกมายกยักปีนไปปีนมาให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็จะกวดกวดมากวดกาตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อน เมนูนี้แม่ยายหมานหัวก็เฮ็ดไปเมื่อก่อนนี่เด้ยาย พอมาฮอดมื้อนี้เวียนครบบรรจบกลับขึ้นมาเฮ็ดอีกแล้ว ก็ถือว่าเป็นการถ่ายบรรยากาศบ้านๆ ครัวบ้านๆ ให้คนไกลบ้านไกลเมืองเบิ่งกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ บางคนเห็นแม่ยายหมานเฮ็ดแนวกินมาก็คิดฮอดแม่อยู่บ้าน ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนอยู่ไกลบ้านไกลเมืองกันแล้วกันเด้อยายเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศแบบนี้มาให้เบิ่งดูๆ ดอก ปาดน้องลูกหมี่ลงไปในครก เทินสากกะเบือตำโปงเลงโปงเลง มาลงโปงเปง มาเลยปึ๊บปับมาละปับแปะปีนไปปีนมาให้มันแหลก ซุปน้องลูกหมี่รอบแรกนี้แม่ยายหมานจะซุปใส่บาตรก่อนนะยาย ส่วนบึบส่วนบึบน้องนิลป่นลงไปจักสามสี่ห้าบ่วง สรุปแล้วแม่ยายหมานกวดกวดมากวดการลงไปหมดถ้วยเลย แล้วบอกว่าทำให้พระฉันก่อน ส่วนโยมค่อยทำสวบทีหลัง ใส่ใบบัวซอยหอมๆ ไปตอนหน่อยๆ ตอปอแต่แปะตอแต่แอะลงไป ที่กำลังทำก้มโกก้มโกอยู่นั้นแม่ยายหมานมุดลงไปเขยกระปุกปลาแดก 8,000 ปี โอ้ เปิดฝากระปุกออกแล้ว กลิ่นโนตาติ้งโหน่งโปรงโปงชึ่งโชยเตะซานังทวนทวน ใส่ปลาแดกตามแม่ยายหมานประมาณดา เอ็มถึงใจแต่พร้อมไว้ลงไป แล้วก็เติมผงชูลงไปอีกรอบ เพิ่มความนัวให้หลวงพ่อเนาะค่ะเนาะ บัดเจ้าของเฮ็ดสวบเองใส่ผงชูลงไป แต่บอกว่าเทื่อละ 2 เม็ด มันสองมาตรฐานแม่นี่ยาย ใส่ข้าวคั่วลงไปเพิ่มความหอม สาดบักพริกป่นลงไปเพิ่มความซีซาสวดซา เทินสากกะเบือตำโปงเลงโปงเลง มาลงโปงเปง มาเลยปึ๊บปับมาละปับแปะปีนไปปีนมาให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ซิมเบิ่งแซ่บนัวแล้วกันว่าโอเซแม่ยายหมาน โอบ่ทันได้โอเซ แต่ว่าได้พะลืมบีบน้ำปลาลงไปเพิ่มความเอ็มจักจวกสองจวก เริ่มยกแม่ยก ตำยกยก มายกยักปีนไปปีนมาให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน กันเป็นว่าเสร็จสิ้นพิธี วันนี้ไม่ต้องรู้ๆ เลยว่าเทคเดียวผ่านจะไม่ผ่านได้ยังไง แล้วก็ใส่ผงชูลงไปตั้งสองรอบ ส่วนบึบส่วนบึบตักใส่ถุงบัดทีนี้ยาย เดี๋ยวสิบ่ทันพระมาบิณฑบาต ส่วนหน้าที่ใส่บาตรนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของลูกคุณหนูตัวจิ๋วหลิวกระปิ้วหลิวคือเก่าแหละเนาะค่ะเนาะ นี่ได้ยายแนวกินใส่ให้พระองค์แรกแล้วได้ยาย เดี๋ยวคนสิเหม็นมาว่าบ่ใส่แนวกินให้พระอีก อยู่ทางบ้านก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ ใส่แนวกินให้พระองค์แรก องค์ต่อมาก็ใส่ข้าวให้เพิ่น ก็บ่เห็นมาทวงเอาเด้ล่ะยาย ใส่บาตรแล้วมีแต่เพิ่นให้ศีลให้พร ตั้งจิตอธิษฐานรับศีลรับพรสาธุนำกันเด้อสุผู้สุคน คุณหนู คุณหนูสโนจะแล่นตามหลวงพ่อไปทำไมลูก จะไปอยู่วัดกับหลวงพ่อเหรอลูก พอย่างเข้ามาในครัวแม่ยายหมานก็กำลังคั่วบักพริกโป่งเลงโป่งเลงมาลงโป่งเป้งอยู่ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าที่แม่ยายหมานต้มไว้เนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ไผ่ป่าอยู่ทางบ้านเริ่มหากินยากแล้วเด้ยาย ถ้าแม่ยายหมานบ่ไปหาบ่ได้สวบเด้เนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็นน้องตะเพียนทองที่แม่ยายหมานเอียบแช่ตู้เย็นไว้ ทำพิธีตั้งกระทะทองแดง เทจกน้ำมันพรายมือสองหรือมือสามก็บ่รู้ลงไป ทีแรกก็ว่าจะใช้น้ำมันพรายมือหนึ่ง แต่ผู้กำกับข้างหลังสั่งว่าให้ใช้อันนี้ก่อน เสียดาย พวกน่ะเพิ่นใบซีนปลาอยู่ เพิ่นก็แยกมากำกับการแสดง จะแม่นอยู่ทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลัง แม่ยายหมานกำลังใบซีนน้องนิลทำซุปน้องลูกหมี่ให้สวบอีกนั่นแหละยาย ทอดไปเรื่อยๆ จนว่าน้องตะเพียนทองแหมเหลืองอุ้ยหุยแล้วก็ปีนบึบกลับด้าน โอ้ไม่ ส่ำนี้มันบ่ถือว่าไหม้ดอกเนาะยายเนาะ มันแหมอมดำซื่อๆ ทอดไฟกลางให้ปลาน้องตะเพียนทองแหมเหลืองอุ้ยหุยทั้งสองเปียง แล้วก็ส่วนบึบตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน อุ้ย ทอดน้องตะเพียนทองแหมเหลืองอุ้ยหุยเป็นตาแซ่บค่ะ แยกมาทางนี้แม่ยายหมานก็ทำป่นกับซุปเสร็จพอดี แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิหาพาข้าวลงได้ สองแม่ลูกอ่อนอัวกันคือหยังเนี่ย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ทอดน้องตะเพียนทองซุปน้องนิลป่นน้องลูกหมี่ แล้วท่านประธานมานั่งเจาะรอสวบขนาดนี้จะรออะไรอีกล่ะ ไปกินกันเลย เชิญสวบ ผักกินกับก็สิมีผักต่างๆ และต่างๆ และหน่อไม้ไผ่ป่าต้มเนาะค่ะเนาะ เมนูสามัญประจำบ้านวันนี้ พ่อใหญ่แสนสวบเอาสวบเอาขนาดนี้ ไม่บอกคงจะรู้มันโสแซ่บโซนัวขนาดไหน พวนน่ะเพิ่นปั่นคำข้าวคำใหญ่ๆ จำเบะจำเบะแล้วก็ยำใหญ่ๆ นะ อุ้ยลืมไปแนวกินมื้อนี้มีนึ่งปลาทูหมักกับแจ่วแจ่วพร้อม ขนาดสวบสามคนนี่นี่ยายแนวกินแน่นเอียดจะว่าสิล้นโต๊ะ ได้เข้ามาเฮ็ดแนวกิน กินข้าวนำพ่อนำแม่จากเหงาๆ เฮ็ดตกโศกมันก็ดีขึ้นหลายดียาย อาจจะมีเถียงกันบ้าง กัดกันบ้าง จิกกันบ้าง แต่มันก็เป็นสีสันของครอบครัว ได้อยู่นำพ่อนำแม่ มีครอบครัวที่อบอุ่น บ่ต้องมีผัวก็ได้ดอกเนาะยายเนาะ บ่แม่นบ่อยากมีเด้ยาย มันหายาก เขาก็เริ่มท้อแล้วล่ะ พี้แนวกินเต็มโต๊ะอยู่พี้ สวบลงไปให้มันอิ่มมันเต็ม แล้วก็ไปหานอนเว็นเนาะค่ะเนาะ